นี่นี่แสบจิ๋ววันนี้มีวิดีโอเกมออกใหม่เราไปเล่นกันมา ขอบคุณนะสุดจี๊ดที่ชวนแต่วันนี้เราจะไปช่วยลุงบุญมีปลูกผักสวนครัวน่ะ ปลูกไปทำไมอ่ะไปซื้อที่ตลาดก็ได้ตลาดก็มีผักออกจะเยอะแยะไป มันก็ใช่แต่ผักที่เราปลูกเองมันปลอดภัยไร้สารเคมีไร้ยาฆ่าแมลงแถมยังลดรายจ่ายของครอบครัวได้อีกด้วยนะ ถ้าปลูกไปเยอะก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านได้ด้วยหรือไม่ก็นำไปขายเอาเงินมาหยอดกระปุกเป็นการปลูกฝังการรักการออมอีกด้วย ชิงเดงั้นสุดจี๊ดไปกับแสบจิ๋วด้วยดีกว่าได้มา ได้เลยสุดจี๊ดงั้นระหว่างที่เราเดินไปหาลุงบุญมีเดี๋ยวแสบจิ๋วจะพูดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังนะ โอเคเลยแสบจิ๋วแต่ขอแบบภาษาอังกฤษนะพวกเราจะเข้าสู่อาเซียนแล้ว ครับครับท่านสุดจี๊ด